มีสองอย่างให้เลือกครับ ใส่เลือดกับบ่ใส่เลือดครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง เดือดแล้วครับ ฝนตกรินนะครับ กับข้าวก็ใกล้สิแล้วละ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกับบ่าวโจ๊กอีสานใต้กับทีมงานครับ วันนี้พาพี่น้องมาทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง
ลงเลย เทลงเลย
โอ้ย
แตก แดกเข้าไปโลด
ไม่สิแดก แดกตับ ตับบ่มีเหตุใด
โอ้ย เต็ม
ต้มเป็ดนะครับเด้อ
ต้มเป็ดครับพี่น้อง
พร้อมเสิร์ฟครับ มื้อนี้ก็ต้มเป็ดลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ดครับ
แต่อย่างเดียว
เลือด เลือด
มีให้สองอย่างให้เลือกครับ ใส่เลือดกับบ่ใส่เลือดครับพี่น้อง
ครับ
สุดยอดครับ สุดยอด
พริกทอด พริกทอดครับ พริกทอด ผักครับ ผัก ผักนี่ครับ ผักเครื่องครับ
เครื่องครบครับ เครื่องครบ
บักยังก็นี่เฮิ่นเนี่ยบัก
บักลิ้นฟ้า
ฟ้าเนี่ยมันก็
ผักมีหยังแน่ ผักมีหยังแน่
โหระพา
โหระพา
โหระพา บักลิ้นฟ้า บักลิ้นฟ้า กับบักถั่ว
มีบักพริกทอดนำเด้อพี่น้อง
ทอด
ตั๊กแตนเขาเอิ้น ตั๊กแตนทอด
พริกทอด
อันนี้ใบมะกรูดทอด
มะกรูดทอด
ห้อย ห้อย ห้อยผงนวดจักหน่อย
ไปครับ เดี๋ยวเอาลายห้าง แซ่บ
จวดครับ
เด้อครับ
จวด
กินต้มเป็ดลาบเป็ด
เผ็ดพริกก็เผ็ดแต่ว่า
ที่เด็ดของมือนี้ครับ
เดี๋ยวจ้ะ
ออกหูกักเลย
จนหยุดเลยคำเดียวหยุดเลยพี่
แซ่บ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 เดี๋ยวมันหมูขึ้นเลย
โอ้ยออกหูขอกัก
โอ้พี่
พี่แข็ง
พริกแห้งทอด
แห้งก่อนเนาะ
พี่แข็งโอ้
พอเลยเดียวพอ
แดง
ตัวมีมาตัวมีมา
จ้าจุยบ่ได้ซื้อมานี่เลย
แต่แล้วคือยังซื้อมาเนาะ
โตเลยใส่ทอดหลายโพด
ต้มดีป่ะ
ต้มกระแซ่บ
ยุบไปพอดีแล้ว
ยอด
แซ่บป่ะจ้ะ
ต้มดีแห้งต้ม
โอ้ย
บ่ดีไหนเนาะ
จวด
ว้าย
เลยจวดแล้วส่งเนาะ
พี่น้อง
อยากกินเร็ว
มื้อนี้เชฟสมบ่อยู่ครับพี่น้องแต่แซ่บคือเก่า
อยู่ไม่อยู่ไม่เที่ยว
เจ็บจุ๋ยมันอยู่ครับจุ๋ยมันลูกเพื่อน
ลาป่วยสองคนครับมื้อนี้แล้วมีตัวแทนมาอยู่
เชฟเอก
เชฟเอกครับ
ปวนเลย
เชฟต้น
คนพวกกระเทิดจะใส่หยังมันที่หวานแท้
สุดยอดป่ะ
กระเทียมดองครับ
กระเทียมดอง
เออมีกระเทียมดองนี่กับหวานนี่เนาะ
แต่มันสมเลย
ตอนมาเหมือนดอกน้ำเหมือนก่อน
ข้อแข็งที่เหนือมันข้อแข็ง
แซ่บแล้ว
ครับ
ข้อแข็งข้อหนัก
ร้อยเลือดร้อยเลือดพี่น้อง
เบิร์ดแรกเลยนี่
ข้อหนักข้อแข็ง
เอ้ยเบิร์ดแรกเบิร์ด
โอ้ยท่ายังแรงเบิดเนาะบาย
โอเคเอามาบ้าน
กินเข้าไป
เกินเราเลยวะ
ลิ้นไม่ถอนกับลาบแห้ง
มันอ่อนหัวอ่อน
แต่ถึงยำตุ่มอ่อน
ใช่ไหมก็แม่น้องเขาหลับเนาะ
ยำตุ่ม
เขาถือมันเห็นน้อยใหญ่มันเผ็ด
เอาเคยนวด
มันอ่อน
ซี่โครงมันหอย
บ่ฮ้อนแม่เนาะโดนนั่นแหละมันว่ามันโดนเนาะไม่ได้ฮ้อนดอก
อุ้ยเปื่อยดีขนาด
หล่อมันดูดเนาะ
มันหนัก
คนหลาย
ต้มเปื่อยดีขนาดเลย
เดี๋ยว
ขวบซ้อมไปเลย
ลองกินหน่อยมั้ง
เดี๋ยวจัดเองสู้สู้
ขวบซ้อมมาเลย
พี่ผมปลูกเองเด้อปลูกเองกับมือเด้อครับ
จะหน่อยสิเดี๋ยวเข้า
แบบ
ตัวใหญ่เขาบ่เอาหรอ
ผู้ใดสิสร้างก็สร้างเลยเด้อพวกพี่ผมเนี่ยปลูกเองกับมือเด้อ
คำใหญ่เลย
บ่เผ็ดสลบ
ลาบคำใหญ่เลย
บ่จ่ายเงิน
บ่กับบ่คิดเงินสร้างได้โทษได้
พริกทอดครับ
ว้าไม่ใช่ปะ
ออกหัวออกหัวเดือนหนึ่ง
เผ็ดหน่อยเผ็ดเขาแห้งแล้ว
เกลือครับ ลาบเลือด
นี่นะสุดยอดกำนันครับกำนัน
ไอ้คนมาแล้วเด้อไอ้คน
บนมาบนที่มาเลยครับ
ครับนี่บ่สุดยอดเลย
เอาดอกนี้ละ
แจงพี่
แท็กซี่ละ
FC เขาถามเบิ่งอยู่ FC
เอาจัดไป
เบิ่ง FC
เอาไป
เบิ่ง FC เขาถามเบิ่งอยู่
ไอ้ใจของเดียวเลย
สู้สู้กันเบิ่งแน่สู้กัน
เขาเบิ่งแน่หุ่นตัวเขาเบิ่งแน่
พี่น้องอย่างเงี้ยนะ
เขาเบิ่งแน่
ของแท้เออ
ดูก่อน
เบิ่งมาเดี๋ยวแดก
เออพี่น้องของแท้บ่เสียไปหาหมอ
ควัน
บ่เสียไปหาหมอ
แดกเว้ย
บ่เสียไปหาหมอ
ต้องปวดเขาจัด
บ่เสียไปหาหมอ
นี่ละของแท้ครับของแท้ของแท้ดอกมาครับของแท้ดอกมา
ไหนนะครับเด้อ
นี่น้ำน้ำพี่น้องน้ำขาว
เอาอีก
น้ำพริกอีก
ดอกไงอีก
อีกหมดตัว
ดูก่อนดอกนี้ดูก่อน
โอ้ดูพริกโซ่
ดูก่อน
เดี๋ยวในกำนันกำนันเนี่ย
ดูนี่ก่อนเบอร์ก่อนเบอร์ก่อนเบอร์ก่อนเดี๋ยว
ว่าได้ค่ายทีม
ผมมีไข่ครับดอกนี้
ของแท้ของแท้น้องมา
เสียเสียบลงเมืองเสียบเสียบลงเมือง
แจกครับ
สุดยอดมาตรฐาน
ก็
ยิ้ม
เผ็ดบ่เผ็ดบ่
พอแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วพอแล้วยิ้มแล้ว
เผ็ดนี่ล่ะ
พอแล้ว
หยุดกินเผ็ดได้กำนัน ห้ามหยุด
ถามเต้าเฮ้ยถามเต้าครับวะ
บ่เหมือนดอกพี่น้องเอ้ยเป็ดมันตัวใหญ่ครับ
นี่ก็มา
เอานี่จ้ะ
เป็ดตัว3กิโลพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยอ้าวสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้ว
ดู
มาแกล้งลาก่อนเนี่ย
สวัสดีครับมื้อนี้กับพ่อสมินะครับลาบเป็ดนะครับเด้อวันนี้ว่าสิไปเดาต่อนะครับเด้อ
อ้าวกำนัน
ครับสวัสดีครับ
ทีมงานครับทีมงานครับพี่เด็ก
โอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้บุกพริกเผ็ดแห้งสู้บ่ได้สู้บ่ได้
วิ่งเลยเว้ย